โอ้ดินจะหมดแล้วครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่นี่ครับ ว่าเรา น่าจะได้ย้ายบ่อครับ ไม่รู้ยังไม่รู้ครับว่าจะย้ายไปไหน ต้องรอ ผู้จัดการสั่งครับตอนนี้ยังไม่มีใครสั่งผมเลยครับ ว่าไปที่ไหนดี โอ้จานปอนลอกนาได้สวยถูกวะ โอ้ยไม่ธรรมดาครับฝีมือลอกนาครับ เสมอกิฟ ลอกนาได้สวยจัดครับ เดี๋ยวพามาดู พามาชมครับโอ้ข้างๆนี่แกก็ขุดให้ด้วยนะ ทุกคน โอ้ ฝีมือการลอกนานี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ แม่มเนี่ย อันนี้มีแต่รอยรถวิ่งไปวิ่งมาเพราะว่าเอาเทรลเลอร์ไปจอดโน่นเนาะ โอ้ ฝีมือเอาเรื่องเอาการครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบเที่ยวน่าจะได้ครับ แล้วก็น่าจะหมด ดูอ่ะ อู้ลองนู่นเลยครับ แต่นู่นมานี่ บิ้งหนึ่งครับ ดินเยอะเหมือนกัน โอ้รถนี่สะอาดเลยครับสะอาดสะอาดเลยครับถ้าอยู่กับจานปอนครับ คราบจระบีนี้แทบไม่มีครับ คราบจระบีนี้แทบไม่มีติดบูมอาร์มเลยครับ โอ้ รถสะอาดดีครับสะอาดสะอ้าน เหมือนรถใหม่ครับ <laughs> รถใหม่เลย อ่าเดี๋ยวโซ่ตกค้ำหน่อยครับ เอ๊ะทำไมโซ่มันหย่อนหย่อนเนาะ หรือขนาดนี้มันพอดีพอดีไหมครับทุกคน ทำงานได้เนียบจัดครับ เฮ็ดยังอีกล่ะ โอ้เบิ่งท้ายจอดเขาครับพี่น้อง นี่บ่ท้ายจอดเจ้า ดูอะข้าวจระบีนี้แทบไม่มีครับ เห็นยังอีก
อาจจะบี
ฮะ
อาจจะบี
เอายังไม่ได้อัดบ่
นั่งค่อนนะ
เอออัดแน่เถอะ อัดจระบี เอาต้องเอาเส้นสูมาเช็ดน้ำบ่นี่ โอ้ย แม่มว่ะ ล้างอยู่มัดมือมัดคืนเลยเนาะ
เอ้ย รถเยี่ยมละ
เยี่ยม
ให้ไปล่างเนี้ยเห็นว่าก็ได้
โอ้โหอ้าวบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าดอกอ้าว
ปีใหม่กับเว้ยเขาบ้านน้องเขาเมีย อยากรอเขาอยู่เด้
โอ้อันนี้เพิ่นซื้อมาให้ใหม่แล้วบ่ห
เนี่ยั
วอัดอ่ะ
อ่า
โอ้
คือเป็นวัดเนี่ย
โอ้แจ๋ว
เมื่อยล่างนี่มัน
ฮะ
หมุนนี้เมื่อยล่าง
มึงได้บ่ได้ล้าง
นี่
อ๋อมึงนี่บ่ได้ล้าง ขนาดบ่ได้ล้างมึงว่าพี่น้อง ลืม นายลืม พวกกันในปีตีป้าตียังนี่กันบ่เอาออกนี่เต็มเลยเนาะ <laughs> ฮะ ไม่อยากเข้าป่าเลยเนาะฮะ
ไม่อยากพาก็ละ
ไม่อยากฝากกันในไปตีปงตีปลาโอ้ยพอเอ้ย
ไม่อำ
<laughs> มาตะมาตะงูเหลือมเลยเนาะ
ที่หายของงูเหลือมเหรอ
ว้าย เออกันเสร็จออกจากสีปุ๊บพ่อไปอันนั้นปลาปุ๊บมันกับบ่บ่เป็นเป็นหยังเนาะปลามันมาติดจระบีเนาะ นี่แหละมันจะติดกับพวกเนี้ยพวกกิ่งไม้พวกหยังติดกับมูนี่ก็ พวดพลัดพวดพลัดพวดพลัด ไล่อำอาง แจ๋ว แล้วเลิกก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับเมื่อวานก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย แล้วก็ถ่ายน้ำมันตัวเดินแล้วครับ น้ำมันตัวเดินเราก็ถ่ายแล้วน้ำมันเครื่องก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ แจ๋วครับปีใหม่ก็ สุดจัดเดี๋ยวดู ก่อนว่ากี่ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย สี่ เฮ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบสองชั่วโมง
โอ้ย
โอ้หมื่นกว่าชั่วโมงแล้วเว้ยอีพอ ฮะ
นี่แต่
ยังนะ
นี่แต่ขนม
มีแต่ขนม โอ้หมื่นชั่วโมงแล้ววะสุดจัดวะพี่น้อง อ่ะไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ